สวัสดีครับ จะมานำเสนอเกี่ยวกับองค์ประกอบของเทคโนโลยีครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ครับ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิ กอนวงษ์นะครับ เรามาดูองค์ประกอบแรกของเทคโนโลยีกันนะครับ คือ Peopleware ครับ Peopleware หรือบุคลากรด้านเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย 4 บุคคลด้วยกัน บุคคลแรกคือผู้คิด บุคคลที่ 2 คือผู้สร้าง บุคคลที่ 3 คือ ผู้ใช้ บุคคลที่ 4 คือผู้ควบคุมดูแลครับ ผู้คิดก็คือกลุ่มบุคคล ที่ศึกษาความพึงพอศึกษาความต้องการของผู้ใช้ครับ และนำมาวิเคราะห์ต่อไปเข้าสู่ขั้นตอนการคิดค้น วางแผน ออกแบบ ซึ่งจะถือว่าเป็นฐานหลักในการนำไปสร้างเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการครับ ผู้สร้างคือกลุ่มบุคคลที่ประดิษฐ์หรือและสร้างสรรค์นะครับ สิ่งต่างๆ ตามแผนงานการวางแผนของผู้คิดครับ เพื่อให้ได้เทคโนโลยีต่างๆ ที่สามารถตอบสนองความต้องการของพวกเราได้ครับ ผู้ใช้คือกลุ่มบุคคลที่ได้ประโยชน์จากการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับ และยังเป็นผู้กำหนดความต้องการในการริเริ่มสร้างสรรค์เทคโนโลยีต่างๆ ด้วยครับ บุคคลสุดท้ายนะครับ คือผู้ควบคุมดูแลครับ ผู้ควบคุมดูแล คือบุคคลที่คอย support ในเรื่องการใช้เทคโนโลยีนะครับ ให้การทำงานเป็นไปอย่างราบรื่นอย่างมีประสิทธิภาพครับ
องค์ประกอบที่ 2 นะครับ คือ process หรือกระบวนการทำงานของเทคโนโลยีนะครับ อาทิเช่นกระบวนการทำงานของกล้องฟิล์มนะครับ เมื่อแสงกระทบมาอย่างสิ่งที่ต้องการถ่ายนะครับ ผ่านเข้าสู่เลนส์กล้อง ผ่านม่านชัตเตอร์ เข้าสู่ตัวรับภาพนะครับ เพื่อบันทึกภาพลงฟิล์มนะครับ แล้วก็แสดงผลออกมาเป็นฟิล์มที่มีภาพนะครับ นั่นคือตัวอย่างกระบวนการทำงานของเทคโนโลยีนะครับ ฮาร์ดแวร์ เป็นอุปกรณ์ที่สามารถจับต้องได้ อยู่ในกลุ่มของเครื่องจักรอุปกรณ์ในงานคอมพิวเตอร์ เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการจัดการข้อมูล เช่น คอมพิวเตอร์จะช่วยในการประมวลผล คำนวณ หรือพิมพ์รายงานผลให้ออกมาตามที่ต้องการ อย่างรวดเร็วและแม่นยำ สามารถแบ่งเป็น 4 หน่วยสำคัญ คือ หน่วยรับข้อมูล ทำหน้าที่รับข้อมูลและโปรแกรมเข้าเครื่อง เช่น คีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์ เมาส์ เครื่องสแกน เครื่องรูดบัตร เป็นต้น หน่วยประมวลผลกลางหรือ CPU ทำหน้าที่ในการทำงานตามคำสั่งที่ปรากฏอยู่ในโปรแกรม หน่วยเก็บข้อมูล ซึ่งสามารถแยกตามหน้าที่ได้เป็น 2 ลักษณะคือ 1. หน่วยเก็บข้อมูลหลักหรือความจำหลัก ทำหน้าที่เก็บโปรแกรมหรือข้อมูลที่ได้รับจากหน่วยรับข้อมูล เพื่อเตรียมส่งให้หน่วยประมวลผลกลางทำการประมวลผล และรับผลลัพธ์ที่ได้จากการประมวลผล เพื่อส่งออกหน่วยแสดงข้อมูลต่อไป เช่น แรม รอม เป็นต้น 2. หน่วยเก็บข้อมูลสำรอง เป็นหน่วยที่ทำหน้าที่เก็บข้อมูลหรือโปรแกรม ที่จะป้อนเข้าสู่หน่วยความจำหลักภายในเครื่อง ก่อนทำการประมวลผลโดย CPU รวมทั้งเป็นที่เก็บผลลัพธ์จากการประมวลผลด้วย ปัจจุบันรู้จักในนามฮาร์ดดิสก์ ซึ่งเมื่อปิดเครื่องข้อมูลจะยังคงเก็บอยู่ หน่วยแสดงข้อมูลหรือ Output ทำหน้าที่ในการแสดงผลลัพธ์ที่ได้จากการประมวลผล ได้แก่ จอภาพ และเครื่องพิมพ์ เป็นต้น
สวัสดีครับผมนายนิติธัช ยิ้มจันทร์นะครับ จะพูดถึงเรื่องระบบซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์มีอยู่2ประเภทนะครับ คือซอฟต์แวร์ระบบกับซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับ ตอนนี้ผมจะมาพูดถึงซอฟต์แวร์ระบบนะครับ ก็คือซอฟต์แวร์ระบบมีแบ่งได้4ชนิดนะครับ ก็คือ 1 ระบบปฏิบัติการนะครับ ก็คืออย่างเช่น ถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือ Windows ครับ Windows XP Windows 7 8 10 เนี่ยครับ ส่วนของ Apple เนี่ยก็คือตัว Mac อะครับ ก็คือ Mac OS OS C OS X ครับ ส่วนของมือถือก็คือ Android กับ iOS ครับ ต่อมานะครับก็คือ Utility นะครับ โปรแกรมตัวนี้ก็เหมือนโปรแกรมของประสิทธิภาพช่วยการป้องกันของซอฟต์แวร์ครับ เป็นการป้องกัน ทำให้ระบบซอฟต์แวร์ทำงานได้เร็วขึ้น ได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ และยังเป็นการป้องกันไวรัสจากที่เราไม่ได้เป็นคนค้นหามันอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เป็นแล้ว Utility นะครับ ยังเป็นโปรแกรมที่บีบอัดไฟล์อย่างเช่นไฟล์ zip เนี่ยครับ ให้เล็กลงได้ไฟล์ zip แล้วก็ยังเป็นสามารถ backup ข้อมูลไว้ได้ที่เราทำเช่น Word อะไรโดยไม่จำเป็นต้องลงโปรแกรมอะไรเพิ่มมีในตัวของซอฟต์แวร์เลยครับ ส่วนต่อมานะครับ driver นะครับ เป็นโปรแกรมสำหรับ input หรือ output ครับ เช่นก็คือถ้า input ก็คือเมาส์คีย์บอร์ด โทรศัพท์ครับ ส่วน output ก็คือลำโพงนะครับ จอภาพ จอโปรเจคเตอร์นะครับ โดยที่เราเสียบเข้าไปโดยไม่ต้องลงโปรแกรมอะไรเพิ่มครับ นี่คือซอฟต์แวร์ที่ ระบบปฏิบัติการที่มีอยู่แล้วครับ ต่อมานะครับ ตัวแปล translate นะครับ ก็คือการแปลโดยที่เราไม่ต้องลงโปรแกรมอะไร ไม่ต้องเข้าอะไรเพิ่ม อย่างเช่น Google เนี่ยครับ ตัว Google เราคลิกขวาแล้วก็มีตัว translate ให้อย่างเงี้ยครับ โดยที่แปลเป็นไทยให้ โดยที่เราไม่ต้องลงโปรแกรมอะไรเพิ่มนะครับ แล้วก็การที่เป็นโค้ด ในโค้ดของเขานะครับ ที่เป็นภาษาคอมที่พิมพ์ของภาษาคอมเองเนี่ยครับ เขาจะแปลมาให้เราโดยที่เราไม่ต้องไปลงโปรแกรมเพิ่มเลยครับผม
จะมาพูดหัวข้อซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับ ซอฟต์แวร์ประยุกต์คือซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมที่ทำให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามที่ผู้ใช้ต้องการนะครับ ซอฟต์แวร์ประยุกต์ แบ่งจำแนกได้ 2 ประเภทครับ 1. ซอฟต์แวร์สำหรับเฉพาะด้าน คือโปรแกรมที่ เขียนขึ้นเพื่อทำงาน ด้านที่เราต้องการ เช่น โปรแกรมการทำบัญชี โปรแกรมสั่งงานด้วยคอมพิวเตอร์ โปรแกรมระบบเช่าซื้อเป็นต้นนะครับ แต่ละโปรแกรมจะมีข้อแตกต่างกันไปในการทำงานนะครับ 2 นะครับ ซอฟต์แวร์สำหรับงานทั่วไป คือเป็นโปรแกรมที่ประยุกต์ใช้ได้ครับ ในการทำงานต่างๆทั่วไป โดยผู้ใช้สามารถ นำโปรแกรมไปประยุกต์ใช้ได้ครับ แต่จะไม่สามารถดัดแปลงหรือแก้ไขโปรแกรมได้ครับ ดังนั้นการใช้โปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ จะทำ ให้เป็นประโยชน์ต่อคนใช้ได้ครับ และเป็นประโยชน์ต่อสิ่งที่เราทำได้ครับผม เช่นโปรแกรม Microsoft Word ครับ Microsoft Excel หรือ PowerPoint แล้วก็เกมต่างๆครับ กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ